นี่ไง น้ำเงินสดตรงรุ่นต้องคันนี้แล้วแหละ ใช่ไหมเนี่ย หลังจากที่ได้รถกันมากลับมาถึงรังแล้วนะครับ ก็ทำการจัดสภาพนะครับ โหลดหน้า เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนโช้ค จัดทรงเพื่อให้มันได้ GPS สวยๆนะครับ ก่อนที่จะทำเครื่องยนต์ครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวชุดไม่ต้องคิดลูก 53สำหรับตัว LED 2023 นะครับ อันนี้ที่เราเพิ่งไปถอยกันมาใหม่นะครับ จัดทรงเป็นทรงเชงเรียบร้อยแล้ว ยางหน้าก็ 45 90 ยางหลัง 50/100 ครับ โช้คหลังก็ BT 23 ครับ จัดโปรอยู่นะ ถูกมาก สั่งได้ที่หน้าเพจเรานะครับ ทรงคันนี้ก็โหลดหน้า 2 นิ้วครึ่งครับ โช้คหลัง 300 แค่นี้ไม่มีอะไรมาก ซี่ลวดก็ใช้ซี่ลวดหลังเดิม ซี่ลวดหน้าก็แท้เบิก โอเค มาเข้าเรื่อง นี่ครับ เป็นชุดไม่ต้องคิดสำหรับตรงรุ่นเลย 2023 ครับ วาล์ว ID ก็จะขนาด 25 ครึ่งครับ ไอเสีย 21 แกน 4.5 ฝาแท้เบิกมาทำเลยครับ แล้วก็เปิดบ่าแบบสุดตารางอะ ทำสไตล์เดียวกับรถเชงรถแข่งเลยครับ แยงตัดหลอด แล้วก็ ที่มีก็เป็นมีฝา มีวาล์วสปริงวาล์วใช้เป็นสปริงวาล์วตัวแข่งนะครับ หัวฉีด อันนี้จะใช้เป็น 8T นะครับ เดี๋ยวคันนี้จะใช้ E85 ครับ เสื้อสูบ ลูกสูบ พร้อมปาดหลบวาล์ว คือเอาไปใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรให้ปวดหัว นี่ครับ ลูกสูบก็เป็นลูก 53 มิลสลัก 12 ตรงรุ่นนะครับ แหวนสูบสลักสูบมีครบครับ ลิ้นได้เป็นลิ้นแท้ทำนะครับ ใบ 28 มิล เท่ากอง แคม TBS 53 ตรงสเปคครับ ก็เอาง่ายๆคือไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลย ชุดนี้ 7,500 บาท พร้อมซิ่งเลย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่มันจำเป็นต้องทำจริงๆสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็คือการ remap กล่องนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อชุดนี้ไปนะครับ ถอดกล่องส่งมาให้ remap ก็ได้นะครับ ใช้เวลาแค่วันเดียวนะครับ ผมจะอัดไฟล์ที่ผมค้นหากับรถผมไว้ แล้วก็ส่งกล่องมาปุ๊บผมก็อัดไฟล์ส่งกลับไป คือวิ่งได้เลยนะครับ ยังไงก็ต้อง remap นะครับ รุ่นนี้ เพราะว่า กล่องเดิมเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะฉลาดนะครับ มันจะล็อกค่า AF มาที่ 14.7 ก็คือมันทำมาให้ประหยัดน้ำมันอะสมมุติเราเปลี่ยนหัวฉีดไป มันก็หนาได้ประมาณแค่แป๊บเดียวนะครับ ขี่ไป 5 โล 10 โล มันก็จะ อ่านว่ารถเราน้ำมันหนาอยู่ ค่า AF มันไม่ได้ มันก็จะ สั่งลดน้ำมัน รถเราก็บาง ขี่ยังไงก็มีแต่พังกับพังนะครับ ต้องส่งกล่องมาทำนะครับ ราคาทำกล่องก็ 1,500 บาท โอเค แล้วคันนี้ก็จะใช้เป็นท่อ TBS นะครับ collab กับพี่กู่มหาชัย เดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ครับ เป็นเพจสแตนเลส TBS collab กู่มหาชัยนะครับ ท่อก็เป็นไส้แป๊บครับใบนี้ น่าจะแสบหูหน่อยนะครับ ทรงแม่ไม่ปลื้มครับแบบนี้ สีที่ใช้เนี่ยเป็นสีเกรดเดียวกับโรงงาน Honda เลยนะครับไม่ใช่สีกระป๋องนะครับ คอท่อเลสโอเคก็ตามนี้เดี๋ยว ผมให้ทีมงานรื้อเปลี่ยนเลย วัยรุ่นรื้อเลย ตอนนี้ก็รื้อเสร็จแล้วนะครับรถ0 โลเลยรถผมสดๆเลยหัวลูกยังไม่มีเขม่าเลย สิ่งที่เราจะใช้จากของเดิมก็เป็นเสาคอท่อนะครับ หรือใครจะอยาก ใช้เป็นน็อตตัวผู้ก็ได้แล้วแต่ ใช้เสาคอท่อเหมือนเดิมก็ดีครับ เรียบร้อยดีอุ๊ยแดกมือกูไปแล้ว อุ๊ย แล้วก็ ซีลกั้นวาล์วกับแหวนรองใส่ครบเลยนะครับ ก็ค่อยๆดึงนะอย่าไปบีบแรงนะเดี๋ยวบี้เสียเบิกศูนย์ตัว100 กว่าบาทเลยเนี่ย เสียวะ โอเคอยู่รอดปลอดภัยหนึ่งตัว สปริงวาล์วก็ใส่ตามที่จัดให้เลยครับ แหวนกับซีลใส่เรียบร้อย แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องทำก็คือรีเทนเนอร์ครับเอาไปให้ลงกึ่งๆเลย กึ่งตรงนี้ครับ 1.2 มิลเพื่อที่ให้มันจะได้ไม่ชนซีลนะครับหรือลูกทุ่งหน่อยก็หินเจียปาดเลยก็ได้แต่ปาดให้ตรงนะ ประเก็นเราก็ใส่แค่ประเก็นตีนเสื้อนะครับใช้ของเดิมส่วนฝาสูบเราก็ทากาว เดี๋ยวลงคาถาก่อน แรงแน่ ให้เขาดูหน่อยว่าบล็อกที่ใช้ขันเซนเซอร์เป็นแบบไหน นี่ครับก็ผ่าเอานะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ไปฝืนกันขันปลั๊กเซนเซอร์ขาดไม่ได้นะวัยรุ่น ผมก็ไม่ได้มีเครื่องมือพิเศษอะไรหรอกก็ผ่าเอาเลยจบ เสียสละตัวหนึ่ง ฝาผมขันอยู่ที่20 นิวตันนะครับ นี่ NGK DX แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับหัวเทียนเดิมเนี่ยจะมองว่าหัวเทียนเดิมอะไฟอาจจะเส้นใหญ่กว่าแต่เอาเข้าจริงๆแล้วอะไฟเส้นมันโซซัสโซเซนะครับถ้าเกิดเป็นเข็มอะมันจะ ยิงแม่นเส้นมันจะเฉียบคมมันก็จะ จุดระเบิดได้รุนแรงกว่าถึงใส่อันนี้ก็มีขายนะหัวละ850ชัวร์กว่านะครับถ้าเป็น NGK ถ้าเป็นเซินเจิ้นผมไม่ค่อย ไว้ใจเท่าไหร่ มาก็ตั้งปกติเลย ตัว T แล้วตอนนี้ตัว T กูหายไปไหนเนี่ย เซนเซอร์ก็หาแหวนรองหน่อยนะครับมันจะได้ไม่ไปบังรูไอเสียเราเยอะ แล้วก็เฟืองแคม ถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะ มันจะสามารถคลายน้ำมันดันโซ่ตรงนี้ได้นะครับ แต่รุ่นเนี้ยต้องเปิดฝาชามไฟออกมา แต่ผมอ่ะขี้เกียจ ผมก็ใช้วิธีนี้เอา งัดเบาๆนะครับ เข้ามาใกล้ ค่อยๆงัดเบาๆนะ งัดแรงขาดันโซ่บิดนะ งัดค่อยๆให้น้ำมันมันไหลออกเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันก็เข้าเองใจเย็นหน่อย หรือถ้าไม่ขี้เกียจก็เปิดฝาชามไฟคลายตัวดันเอาก็ได้ครับ แต่ผมขี้เกียจ เสร็จแล้วก็ตั้งวาล์ว ID ก็ถ้าเป็นเบอร์ feeler ID 006 นะครับ ไอเสีย 007 แต่ถ้าเป็นเบอร์มิล ID ก็ประมาณ 0.15 ไอเสียก็ 0.18 ประมาณนั้น แล้วก็คอ ID นี่ เรือนเราใส่ 28 แล้วก็เปิดปากให้ได้ 28 ครับ เปิดแค่ให้ได้ 28 มิล แล้วก็ทำเป็น slope ลงไปหารูข้างใน ข้างในก็ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ แค่เก็บผิวออก เก็บผิวให้ผิวเดิมมันออกจนถึงข้างล่างแค่นี้พอ ไม่ต้องไปใหญ่นะครับ ไม่ต้องแต่งให้มันใหญ่ หลังจากที่จูนกันจบไป 19 20 รันนะครับ ลองซ้ำร้อนดู ก็ยืน 17 กลางนะครับ 17 4 17 5 เหลือแค่ไล่สเตอร์แล้วก็ลงพื้น แต่ผมไม่รู้ว่าน้ำหนักรถขนาดนี้มันกับ body ใหญ่ๆแบบนี้มันจะได้ขนาดไหน แต่ถ้าเป็นดีมยังไงมี 160 แน่ถ้ามาขนาดนี้ครับสำหรับทางยาว เดี๋ยวเร่งให้ฟังเสียงกันอีกที เมื่อกี้เสียงพัดลมมันดัง ท่อไส้โคตรพ่อโคตรแม่เปิด รู้เรื่องรอ ดูตอนลงพื้นเลยดีกว่า โอเคครับ ก็ test แล้วจบกันไปที่ 140 ปลาย 150 ช่วงดันเนินก็จะมีหล่นมาเหลือ 140 กลางๆนะครับ พื้นเรียบก็วิ่งได้เหมือนเดิมชวนลมเอง 140 ปลาย 150 กับ body เต็มแบบนี้เลย ที่ทำไปก็อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับ แค่โหลดนะครับ และไม่ได้ไล่เบาอะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นดีมเนี่ยมันก็คงได้ตัวเลขมากกว่านี้นะครับ ถ้าแรงม้าประมาณนี้ แต่ด้วยสรีระที่มันใหญ่ ด้วยความที่มันเป็นปลาวาฬนะครับ จะให้วิ่งเหมือนปลาซิวปลาสร้อยก็ไม่ได้นะครับ สเตอร์คันนี้ที่ใช้ก็ จบไป 15 31 นะครับ ตอนที่วิ่งได้ความเร็ว 150 เนี่ย ใช้รอบอยู่ 10,000 นะครับ แสดงว่ายังเหลือใช้อีก 500 รอบถ้ามีลมนะครับ โอเคก็ งบประมาณที่ใช้ก็ซื้ออะไรชุดไม่ต้องคิด 7,500 บาทนะครับ แค่นั้นท่อล่างก็เดิม แล้วก็มี remap กล่องที่ต้องทำอีกหนึ่งอย่าง แล้วก็ท่อไอเสียอีกหนึ่งใบ แล้วก็โซ่สเตอร์ ก็วิ่งได้แบบนี้เลย แล้วก็สามารถขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทุกวันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะพังนะครับ พังก็ซ่อมแค่นั้นนะครับ โอเค แล้วก็ฝากเสื้อไว้ด้วยนะครับ เป็น two-tone นะครับ จะมีสีอะไรให้เลือกบ้างก็ติดตามได้นะครับ วันที่ 1 2 3 ที่จะถึงนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้จองนะครับ เป็น pre-order คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้ว จบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้นะครับ จากตปสขอบคุณครับ